ยกเสากุดจ้า ยกเสากุดจ้า วัดอุดรบ้านคูกำลังยกเสากุดจ้า เสาเอกเสาโทค่ะมื้อนี้
เสาเอกเสาใส่ละเสาเอกเสาโท ยังจะหมดเลย
อืม
ใส่ เห็นเบิดละ เออ
ใส่เทแล้วบ่ได้เฮ็ดสร้างเฮ็ดละ บ่ได้ไปสร้างบ่ได้เปรียบ
นี่เลี้ยงข่อย นี่เลี้ยงข่อย
จะออกมายกกำลังอะไรอีกลาไป
ผู้ใหญ่ปูออก ถ่ายแล้วเข้าวะเข้าไหม
เข้ามาบัดเนี่ยเข้ามา
โอ้เศรษฐีใส่จักหมื่นแน่จ้า
ได้20,000
เศรษฐีโพใส่20,000เศรษฐีโพเราถูกรางวัลละมือนึงค่ะว่า
อย่าไปซีเรียสยังก็ได้ ใช่เท่าไรก็ดีมัน
โอเค
ใส่อารมณ์ใส่อะไร
เออ บ่แม่นมักเบ้านะ ผู้มักเบ้ามักเบ้าแน่
เนี่ยแต่ศรัทธา
เขาไม่ได้ว่ากันได้ล่ะ
เพิ่นก็ไปแต่แล้วแต่ลุงเออเพิ่นก็บอกไปแต่ละ
อย่าไปซีเรียสการทำบุญ
เออ
ถามหาอยู่เก๋น้องใส่หน่อยคือไม่เห็น
คนยางตุตะตุตะ
โอ้ยกล่องผู้ใหญ่ของเราเอา เดี๋ยวจะส่งให้ไป โอ้ได้นะ
แม่พวกนั้นน่ะมาถ่ายรูป
เข้าไปที่ล่ะ เดี๋ยวจะถ่ายคู่กับ
มาได้แล้วมาได้แล้วมามามา เชิญผู้ใหญ่ปูเข้ามาเนี่ยน่ะเขาน้ามาแม่เขาดันเข้าไป
ให้โต๊ะโทษเขาน้ำจะตีบาทเนี่ย
ได้ไหม
ได้หนึ่งสอง
สาธุเอาเลย
เอาสาธุยกมือครับ เอาให้เต็มที่นะยังมีเวลาถ่าย
เอาใครจะได้แล้วภาพรวมได้แล้ว
แม่พวกไหนมาได้เลย
ใครอยากถ่าย
ไทยมาเด้อ
ถ่ายคลิปยาวบ่ฮอดง่ายดอกนี่ อันนี้มันคลิปสั้นคลิปยาว
ยืนอยู่นั่นแหละจมหลุมละ เอาทุกภาพเอาทุกภาพ
คุณย่าซื้อยังไงก่อน ผู้บริจาค
อีดำจะชื่ออะไรนะไก่
เสาเอกเสาโทจ้าอยู่วัดอุดรจ้ะ
ใส่ปะ
วัดอุดรเพิ่นกำลังสิยกเสาเอกเสาโทค่ะ
ใส่เลยใส่เลย ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหมไม่ใช่
อีดำ
ไม่ได้ยินแล้ว
อีดำใช่ไหมคะ จากบุรีรัมย์นะคะบริจาค
อืม ซุ่มเย็น
ซุ่มเย็นนั่นแหละ
บริจาค
ซุ่มเย็นดีคัก
อาสาธุจ้า เอากลุ่มต่อไปจ้า
มากลุ่มต่อไปกลุ่มต่อไป
กลุ่มต่อไปเชิญผู้ใหญ่สน ผู้ใหญ่โกศลบุญมี
ถ่ายรูปไหมครับ
ถ่ายวิดีโอไม่ใช่อย่าง
เอา
ถ่ายวิดีโอไม่ใช่ไปนี่
ปกติเฮาขี้เกิบถ้ามีดีฝนตกเกิบขี้เฮา
เออ ให้เขาเจียวเนี่ยเอาเผาก็ยางสั่นบัดนี้ ตัวก็ยาง
อีก3 นาที อีก3
นางยน
เอาแต่ยาง
ไม่ใช่ไปนี่แล้วถอดเกิบยางเลยแล้ว
หลวงพ่ออีก3 นาทียืนตรงไหนล่ะ
ทั้งคุณเขากับเป็นทั้งคุณ
จับได้จับได้มาตรงนี้จับได้ส่งไป ยืน ยืนนี่ละหลวงพ่อบอกยืนนี่ละ
เอามาจับได้เด้อ
จับได้ไป
มาจับได้เด้อ
จับได้ไปใกล้เวลาแล้วใกล้เวลาแล้ว
เอาไปเอายับไป
มามามา มาจับได้ดึงได้ไป
ปลาไหลด้วยนะคน
จับได้ออกไป
เออบ่ทันออกมาเบิด
จับแบบกวงๆนะครับจับแบบนี้เดี๋ยวมันจะตึง
ไปกวงมาเรื่อยๆอยู่เนาะ
จับกวงๆครับจับแบบนี้นะเดี๋ยวมันจะตึง
อืม
ค่อยๆปล่อยมาปล่อยได้มา ครับจับแบบกวงๆทำนิ้วกวงๆแบบนี้มันจะไม่ตึง
เฮ็ดเป็นบ่วงไว้จังซี่ล่ะเนี่ยบ่วงไว้
ผ้าผู้ดึงก็ดึงเนาะ
เออผู้ดึงก็ดึงผู้
ใครตีกลองอยู่
ยังก็ยังขาดบังเดี๋ยวมันเก่ง
พ่อใหญ่
ยกเขาเสาเอกเสาโทจ้า วัดบ้านคู่จ้า วัดอุดรบ้านคู่จ้าทำพิธี ยกเสาเอกเสาโท
มาตะบันนี้ใช้มา
อืม
เจ้าแม่
ข่อยมาสองตอนแล้วเนี่ยมื้อ
มาของต่อ
สามก็มาวัดแล้วเนี่ยมื้อเนี่ย
ได้มาหลายก็มูหั่นล่ะ
มาวัด
บุญหลายอ่ะ
ไปพูดมาที่สามแล้วเนี่ยมื้อ
แล้วบุญหลายก็มูอ่ะ
แล้วก็ไปพูดแล้วก็มา
ลูกแก้วลูกแก้วไปตีละครั้งเลยแก้วตีละครั้งเลย ปีละครั้ง
คุบของไปแล้ว
เสาเอกเสาโทค่ะ ศาลากุดเนาะบุติ เสาเอกเสาโทกุติจ้า
ไปส่งเหรอที่
มาเด้อมาเด้อปลาสิล้นแล้วแล้วตะพง
ที่สันไปส่งเหรอ
ไปแล้วไปตั้งมือแรกคุณละ
แล้วไปเลย
ใส่ครับใส่เลย
เอา ไปนั่นนั่น
มาเลยมาเลย
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่จะได้ยาม
ผู้ใหญ่ สามวันมี3 วันยาม
อันนี้ไม่ยาม
มาถ่ายรูปให้หน่อยสิ
เออแม่นแล้ว
ให้รวมไปได้เอา
ให้หน่อยค่ะ
รูปละ10 บาทครับ
ให้15 บาทไปเลย
ไม่ต้องทอน
สาธุสาธุ
ได้เวลาหลวงพ่อได้เวลา
ได้เวลาแล้ว
เอายกครับ
เอายก
มา
ยกเลยยกเลย
สาธุ ไปไปไปเลยไปเลย
จูยกขึ้นแล้วค่ะอันนี้เสาโทติ เสาโทเสาเอกมา
เสาเอกแล้วก็เสาโท
เสาเอกค่ะขึ้นแล้วจ้า เสาเอกโย ไอโย เสาเอกขึ้นแล้วจ้าเสาเอกขึ้นแล้วจ้า
โอ้ขุมทรัพย์ใหญ่เปิดแล้ว
เออ
ทางที่ต้องใส่ ไม่ปานนี้
คือบ่เก่งคนนั้นนั่นไว้ว่าน่ะ
ถือไว้ถือไว้
สาธุ ขึ้นเรียบร้อยแล้วจ้าเสาเอกจ้า
ป้าเราไปผูกกันต้นนั่นนี่ ผูกเพื่อนเพื่อนอาผูก
ผู้ใหญ่ผูกจะไปผูกเลย
ต้นพูด
เรียนอันนั้นใหม่เลย
เอาขี่ต้มมาไป
อันนี้ก็เสาโทจนเดิน
เสาเอกเสาโทบัดคุณเสาโท เสานี่แล้วก็แล้ว
ไก่
อยู่น้ำเก่าเลย
งั้นเพิ่นสิออกมาพี้อีก แล้วก็ไปทางหน้าอีก
อยู่ที่เดิม เดี๋ยวหนูดึงให้ มา เดี๋ยวหนูดึงให้
หนูลุยแล้วนะ หนูลุยแล้ว หนูลุย
มา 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 เอาเลย เอาเลย เอาเลย
บัดนี้ก็สิยกเสาโทจ้า บาดนี้ เสาโทจ้า เสากุฏิ เสาโทค่ะ อ้าว เออ กินได้ปะเนี่ย อ้าว ไอ้โย่ เอาคือต่ำแท้เนาะ คือต่ำแท้ ไอ้โย่ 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 เออ มันต่ำ
ต่ออีกคือเก่าล่ะ
ต่อ ต่อ
ต่อถึงเก่าล่ะ เอาเลย ใครอยากได้ อยากได้ ได้เด็ด
เด็ดเอาพะนะ เอาอย่างเด็ดเอา พนมมือไหว้ว่าตามหลวงพ่อ
ว่าตามหลวงพ่อ เจน เอาเด็ด
เอาโน่น เก่งบ่ เด็ด บ่ได้อยากได้ก็เด็ด เด็ด เด็ดเอา
เด็ดได้ละแม่ ไปทางมันเนาะ
ตังเม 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 ตังเม
ตังเม
เราชนะแล้ว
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 ชนะความขี้ถี่
ชนะความขี้ถี่ บัดสุดท้ายชนะความขี้ถี่ ส่ำนี้ก็เด้อค่ะเด้อจ้า ส่ำนี้ละจ้า เดี๋ยวหน้ามาพ้อกันใหม่เด้อค่ะเพื่อนๆ สำหรับรายนี้สวัสดีค่ะ จบแล้วค่ะ การยกเสาเอกเสาโท พิธียกเสาเอกเสาโทค่ะ สิ้นสุดเท่านี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ